น้าแมวว่าไงนะ
วันนี้ผมประกอบสี่คันน่ะ
ทำไมอ่ะ
ดิสเบรกด้วยโอ้โห
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เทพมาก
โอ้โห รถดิสเบรกนะเนี่ย
ดิสเบรกด้วย
Java มาแรงน้าแมวลงทุน
เออ
<laughs> อ่า ดูสินา Java ทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คัน คันที่อยู่บนแท่นนะฮะ ตอนนี้ราคาโปรโมชั่นนะฮะ จากทาง Java นะครับ เฮียสั่งลุย ตัวนี้เป็นรุ่น Siluro
Siluro
Siluro ตัวนี้เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับเป็น
ตัวนี้เป็นตัวที่สามนะครับที่ประกอบ
เป็นริมเบรกสี่สิครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ หมายความว่าเป็นตัวที่สามที่เราขายซิลูโร่
สี่
ประกอบมาวันนี้สี่คัน
สี่ ไม่ใช่ คันนี้เป็นประกอบคันที่สี่แล้วเพราะคันที่หนึ่งอ่ะโชว์อยู่
คันที่สี่เออ
<laughs> เพราะมันใหญ่
ที่เหลือขาย
คือตัว ตัว Siluro นะฮะ มันเป็น รถไซส์ สี่สิบเจ็ด นะครับ ก็เราวัดไปแล้วตัวไซส์ ห้าสิบ เนี่ย ท่อนอนมันท่อนั่งมัน ห้าสิบ จากกึ่งกลางกะโหลกถึงบน บน top tube ของตัวท่อนั่งนะฮะ แล้วก็ท่อนอนมัน ห้าสิบสี่ นะครับ เดี๋ยวเราขอวัดตัวนี้ก่อน ผมลืมวัด ตัวนี้เอ่อ อยู่ ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด กว่าๆนะครับ ตัวไซส์ สี่สิบเจ็ด แล้วก็ ตัวสเปคก็จะเป็นชุดเกียร์ มีเฉพาะตีนผีที่เป็นโซล่านะครับ แล้วก็ ส่วนอื่นๆก็จะเป็นของเดคาร์บ นะครับ แล้วก็ล้อก็เป็นอลูมิเนียม ตัวนี้เราเปิดราคาไว้ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็ ส่วนของแถมอะไรมาที่ร้านแล้วเดี๋ยวเราก็แถมให้คุยกัน
คุยกันได้ หลังไมค์
เดี๋ยวแป๊บนึงนะลูก
นกยุง
มันมันเป็นตัวผู้แล้วมันตัวเล็กๆโอเคป๊าป๊าคุย
อ่าต่อนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ Java นะครับ ก็เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ค่อนข้างจะเอ่อทรงออกมานี่เป็น aero ค่อนข้างจะสวยงามมาก แล้วก็ ส่วนประกอบเนี่ยก็พอใช้ได้นะครับ แล้วก็แต่น้ำหนักเนี่ยอาจจะประมาณสักสิบโลนะฮะ ส่วนอื่นๆก็ไม่มีอะไรก็ชุดเกียร์ก็จะเป็นเป็นที่เขาจัดมาใส่ด้วยราคาที่มันเริ่มต้นของเสือหมอบ เพียงไม่เกิน หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็สามารถปั่นเสือหมอบได้แล้วนะครับ ผมว่าสเปคค่อนข้างจะคุ้มเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามารีวิวตัวอื่นต่ออีกทีให้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแกะรายละเอียดให้ให้ท่านเพื่อนๆได้ดูนะ ตัวนี้ก็เป็น FUOCO Disc นะครับ สีค่อนข้างสวยงามจริงแล้วเขามีทั้งหมด เกือบสี่สีเลยนะฮะ ตัวรุ่นนี้แต่ผมสั่งเป็นสีดำดำแดงมาให้นะฮะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นตัวอันนี้ฮะ FEROCE สามนะครับ เฟรมก็จะ เป็นอีกทรงหนึ่งกึ่งกึ่ง aero นิดๆนะครับ แล้วก็chainstay หลังสังเกตได้คือตรงช่วงเนี้ย เขาจะพอๆกับ top tube นะครับ ก็จะได้ลักษณะของอีกทรงหนึ่งมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะได้ล้อสอบคุณมาเป็นคาร์บอนเลย ได้แฮนด์ integrate เป็นคาร์บอนนะครับ ชุดเกียร์ก็จะเป็น เป็นเอ่อสามชิ้นของร้อยห้านะครับ แล้วก็ใช้ดึงสายเคเบิลไปที่ปั๊มดิสเบรกแบบน้ำมันนะฮะแต่ดึงสายเคเบิลนะครับ แล้วก็จานก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้มีลายเฉพาะเหมือนกัน ตัวนี้ก็ไซส์ห้าสิบนะครับ เป็นสีฟ้า เป็นสีทีมของเขานะครับ แล้วก็มาดูอีกคันหนึ่งวันนี้เราแกะมาตัวนี้ก็จะเอ่อราคาอยู่ สองหมื่น กว่าๆนะครับ เป็นระบบริมเบรกตัวนี้จะมีให้เลือกทั้งริมเบรกแล้วก็ดิสเบรกนะครับ ก็คือตัวชื่อรุ่นมันคือชื่อรุ่นนี้ฮะ Vesuvio นะครับ เป็นรุ่น Java ได้ hand integrate ด้วยซ่อนสายนะครับ ค่อนข้างจะสวยงาม แล้วก็เฟรมเป็นกึ่ง aero ตัวเนี้ยจริงๆแล้วหน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะเหมือนตัวของรุ่น
ฟูโก้ใช่ไหม
ตัวนั้น
ฟูโก้
นะสังเกตนะตัวเนี้ย
ชื่อยังจำไม่ได้
ชื่อยังจำไม่ได้เลย
ชื่อยังจำไม่ได้อยู่
ชื่ออะไรนะดูสิดู
ใช่ไหมฟูโก้
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟูโกรุ่นอะไรนะไหน Vesuvio
FUOCO FUOCO ดิส
FUOCO Disc เหรอ
อ่า
อ่าใช่เป็น FUOCO Disc เนี่ยถ้าสังเกตทรงก็ผมว่าคล้ายๆกันนะคือ chainstay ด้านหลังเนี่ยฮะสังเกตก็จะอยู่ต่ำกว่า top tube คือท่อท่อนั่งตัวนี้ ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะท่อสั้นมากเลยนะฮะเมื่อกี้ผมวัดตัวนี้เป็นไซส์ สี่สิบแปด แล้วก็ส่วนท่อนอนเพียง สี่สิบเก้า เซนเองนะครับ ค่อนข้างจะสั้น อ่า มันเป็น สี่สิบแปด ฮะ ท่อนั่งอยู่ สี่สิบห้า top tube อยู่ประมาณ สี่สิบเก้า นะฮะ อ่า สี่สิบแปด ฮะ คือ สี่สิบแปด ตัวเนี้ยวัด top tube เป็น สี่สิบแปด ส่วนท่อนั่งคือ สี่สิบห้า นะครับ ก็คือสั้นมากๆ ก็สามารถเริ่มปั่นได้ตั้งแต่คนความสูงตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปลายๆ ถึง หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าๆ ก็สามารถขี่รุ่นนี้ได้นะครับ
สุดๆคือร้อยหกสิบเจ็ด
ใช่ ผมว่าก็ก็ก็ได้นะ
โดยประมาณ
เพราะว่าท่อคอเขาให้สูงอยู่ระดับหนึ่ง แล้วก็ส่วนชุดเกียร์ก็ก็ประมาณคือได้ตีนผี หนึ่งร้อยห้า สับจาน หนึ่งร้อยห้า นะ แต่มือเกียร์เนี่ยเขาเป็นเดเดก้านะครับ ก็จะสูงกว่าตัวรุ่นหมื่นกว่าบาท ตัวนั้นเป็นดีคาร์บดีคาร์บมี F เนี่ยคือถูกกว่า
ดีครับ
แต่ดีก้าจะแพงขึ้นมานิดนึงนะฮะ คือเขาเขาค่อนข้างจะแบ่งคลาสของใน Java แล้วก็ล้อเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมขอบดำนะครับ ก็ประมาณนี้ เราก็มาให้รีวิววันนี้มีทั้งหมดที่ให้ดูกันก็คือมีทั้งหมดเกือบเอ่อกี่รุ่นนะ
ล้อดีล้อดี สี่
สี่ห้าสิครับ
ห้าสี่
หนึ่งสองสามสี่อ่าสี่
สี่
สี่รุ่นนะ ซึ่งแต่ละรุ่นเขาก็จะมีสีของเขานะครับ จะมีสีให้เลือกอย่างสีตัวเนี้ยของอ่าซี Siluro นะครับ จะมีทั้งหมดสองสีคือสีดำล้วนกับสีดำเหลืองเป็นลักษณะนี้
สี่ยูโร
แต่อีกสีหนึ่งเนี่ยทางศูนย์เขาหมดนะครับ มันจะเป็นสีดำอ่าดำแดงนะฮะเป็นเป็น black black orange อ่าเป็นดำส้ม คือ black orange นะฮะ ตัวนี้เป็น black yellow นะครับ ก็ประมาณนี้เรามาดูกันก็ใครสนใจตัวไหนก็ทักทายมาแล้วก็ส่วนรูปเนี่ยก็ไปดูตามหน้าเพจของ OKK Bike ได้นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถติดต่อร้าน OKK Bike ผมกับคิมกับน้าแมวนะครับ ผมคิมกับน้าแมวเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องขออนุญาต ฝากไว้แค่นี้กันนะฮะใครชอบ อ่ารุ่นไหนสไตล์ไหน อยากให้เราทำแบบไหนเราก็จะมารีวิวให้เพื่อนแบบบ้านๆกัน แต่ว่า ด้วยการเจาะลึกแต่ละรุ่นเดี๋ยวผมมาเจาะให้อีกทีหนึ่งตอนนี้วันนี้ก็จังหวะเราได้โอกาสที่ประกอบขึ้นมาทั้งสี่คันสี่รุ่นนะครับเราก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าแต่ละรุ่นเนี่ย มีลักษณะรถเป็นยังไง เป็นแบบไหนอย่างที่เราเล่ากันเมื่อกี้ก็จะมีเรื่องเรื่องชุดเกียร์เรื่องอะไรแบบนี้เข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้ ก็ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ ฝากติดตามนะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้อยู่ร้านใครอยากมาร้านก็โทรเข้ามาก่อนนะเพราะช่วงนี้เราก็ติดเรื่องไปเที่ยวต่างจังหวัดเยอะหน่อย
ภารกิจ ติดภารกิจ
ภารกิจนะ
ไหว้พระฮะ
ไหว้พระไหว้พระ
ไหว้พระฮะ
อ่าก็ประมาณนี้ก็ฝากขอบพระคุณเพื่อนๆที่คอยติดตามนะครับ ทั้งใน Facebook แล้วก็ใน YouTube
ผมชอบไอ้นี่ตรงนี้นะเนี่ย
Channel ของเรานะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ก็ใครมีเพื่อนๆจะแนะนำมาให้ซื้อกับเราก็ยินดีมากๆนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆทุกๆคนช่วยเชียร์เราด้วยนะฮะขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ